สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ช่อง
น้ำตาลปี๊บค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาซื้อของในเซเว่นค่ะ แต่เรามีกติกาก็คือ เราจะจับฉลากกัน โดยพยัญชนะไทยทั้งหมด
44 ตัว
44 ตัว เรามาดูกันว่าเราจะได้
ตัวอะไร
ตัวอะไรบ้าง
แล้วเราจะซื้ออะไรที่
ใช่
ไปรอไปติดตามชม รอชมพูดอะไรวะ
รอชม
เนี่ยพี่น้ำของเราก็
ค่ะ เรามาจะจับฉลาก
จับฉลากแล้วนะคะ
อันนี้นะคะ นี่นะฉลากของเรา แฮนด์เมดมากเรื่องนี้นะคะ
ไอตัวอะไร
ถอฐาน
ขอถ่าย เอา
ถอฐาน คือเราจะไปหาอะไรมาถอฐานแล้วมีนะ เราดูต่อไปว่าจะมีหรือไม่ ถอฐาน
อ่ะไป
คิดว่าน่าจะไม่มีงั้นลองจับใหม่กันไหม
อ่ะลองจับใหม่
ลองจับใหม่
เขาถ่ายมันโหดร้ายเกินไปนะ
ใช่ถ้าทำโหดร้ายเกินไป นี่นะคะทุกคน ต้องมีสองอันนะ นอหนู
ไหน อยู่เฉย
นอหนู น่าจะเป็นง่ายที่สุดแล้ว
อ่ะไป
โอเค ลองซื้อน้ำกันดีกว่า นี่ค่ะนอหนู น้ำเปล่า ถือว่าสุดยอดเพราะว่าอยากกินเพราะคอแห้งค่ะ
อ่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปดูพี่ตาลกัน
อ่ะจัดไป
ดูพี่ตาล ค่ะต่อไปก็พี่ตาลจับฉลากเรามาดูกัน
ต่อไปนะ
ว่าได้อะไร
รอเรือ
นี่นะคะรอเรือ รอเรือ เรามาดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไร
ใช่
อะไรคือ
นี่ทุกคนคือเมื่อกี้รอเรือมันหายากก็เลยตัดสินใจว่าจะจับใหม่กันนะคะพี่ตาลองจับใหม่ค่ะ
สุดแล้วจับได้ยากกว่าเดิม
นานไง เขาเรียกว่าอะไรตัวประตักดออะไร
ตัวอะไร ดอชดา
ดอชดา
ต้องเราซื้ออะไรอ่ะ
ไม่น่าจะมีลาจับใหม่
น่าจะแต่จะยากจังเลยวะ
ก็คือยากจังเลยได้ยากนะ พอสำเภา พอสำเภา
พลังเขา
พี่ตาลได้พอสำเภาลองไปดูไหม
ไปดูพลังเขา
ไปลองดูดีกว่า เราจะใหม่อีกรอบเป็นรอบที่ร้านแล้วค่ะตอนนี้พี่ตาล มาดูกันค่ะ
ขอไข่
ขอไข่น่าจะง่ายสุดเพราะว่าเป็น
ขนม
ขนมนะคะแต่ขนมต้องเป็น
ขนมมันเป็นชื่อของไข่
ชื่อของใครคะทุกคน พี่ตาลก็ได้ขอไข่มาแล้วค่ะทุกคนดูค่ะ
นี่
นี่ค่ะขอไข่แล้วอันนี้พี่น้ำ ก็นอนหนู เดี๋ยวเราก็ไปจ่ายตังค์กันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทำไมอะจบแล้วอะ
เออจบแล้ว
ก็คือ มีคนอยากอยู่ค่ะทุกคน
เออ
ก็คือ
ก็แค่นี้แหละ
และก็คลิปมีแค่นี้แหละ
ไว้เจอกัน เออ
ไม่เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจบแบบแปลกๆแบบแปลกๆอ่ะ
อืมบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย